ขนมปังบัตเตอร์สกอตหอมนุ่ม มีรสชาติหวานมันของเม็ดบัตเตอร์สกอตวันนี้เราจะมาแปลงร่างให้อยู่ในรูปแบบของแพนเค้กโทสต์รับประทานกับเบคอนน้ำผึ้งรับประทานเป็นอาหารเช้าอร่อยสุดๆเลยครับ สูตรนี้นะครับแบ่งกันรับประทาน2คนยิ่งอร่อยจะทานกับน้ำผึ้งหรือเมเปิลไซรัปก็เข้ากันได้ดีครับ